เกรท วรินทร โผล่แซวคุณแม่หลังได้ถ่ายภาพคู่กับนางเอกดังช่อง 3 เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวของช่อง 3 ขวัญใจใครๆหลายๆคนสำหรับน้ำตาล พิจักขณา ล่าสุด 6 มีนาคม 2566 น้ำตาลได้โพสต์ภาพคู่กับเจ๊กุ้ง คุณแม่ของพระเอกดัง เกรท วรินทร พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า แวบมาหาคุณแม่ครับ ซื้อทองต้องร้านนี้เลย และเป็นตัวแทนกลุ่มมาทำคะแนนให้เพื่อนด้วยค่ะ แจ็คกี้ ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากนั้นเกรทได้เข้ามาโผล่คอมเมนต์ใต้โพสต์น้ำตาล แววคุณแม่ว่า คือเจ๊กุ้งก็ยิ้มไม่เก็บอาการเลยนะ